สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ผู้ที่ติดตามเจฟ้าสรรหามาเล่านะคะเนาะวันนี้มาเป็นกำลังใจมาให้กำลังใจนะคะสำหรับนะคะทุกๆท่านนะคะที่ ทำงานอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่จังหวัดที่มีความเสี่ยงนะคะตอนนี้อะเจฟ้าเห็นอย่างอยู่ตอนนี้ <laughs> อยู่กับควันไฟจ้าเนี่ยเจฟ้าก็นะคะมาอันเนี้ยนะคะ ดังไฟนะคะแล้วก็มันติดแล้วเจฟ้ากะเอาหน้ามาหมอดเบิ่นนะคะเพื่อว่าจะได้ทานพอดีอ่านะคะแม่เพิ่นดังไว้ก็เลยมานั่งเฝ้านะคะก็ได้ได้กินอ่าควันไฟติดตูไปพร้อมแบบนี้นะคะก็นะคะอ่าสำหรับนะคะอ่ารอบนี้นะคะเนาะภาคอีสานของเฮานะคะก็คือผู้ป่วยนะคะเพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะจ๊ะนะอยู่ที่โคราชนะคะเพิ่มผู้ป่วยโควิดอีกแล้วสองรายนะคะอัปเดตเมื่อคืนนี้นะคะเนาะแล้วก็จังหวัดขอนแก่นนะคะสองจังหวัดนะคะสองรายนะคะเนาะ โคราชนี้นะคะติดเชื้อเพิ่มนะคะหนึ่งรายเป็นพ่อค้าอาหารทะเลชาวอำเภอพิมายนะคะไปรับของที่จังหวัดสมุทรสาครเป็นประจำนะคะมาขายอยู่ในพื้นที่อำเภอพิมายอำเภอชุมพวงจังหวัดโคราชและก็อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะอันนี้ก็คืออ่าเป็นข้อมูลที่นะคะอัปเดตนะคะตาม หน้าเพจต่างๆนะคะตามข่าวสารต่างๆที่เราติดตามแต่ละจังหวัดนะคะ แล้วก็ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะขอนแก่นนี้ติดเชื้อแล้วหนึ่งรายนะคะหญิงชาวขอนแก่นวัยยี่สิบสี่ปีเพิ่นว่าแบบนั้นนะคะเนาะเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นที่ไปเหตุงานอยู่ทำงานอยู่โรงงานที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนะคะมาจากพื้นที่เสี่ยงจังหวัดสมุทรสาครนะคะยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพเจ้าของนะคะทุกๆท่านนะคะถ้าหากว่าเรามีอาการที่แบบว่ามันแปลกๆอะไรนี้นะคะไปพบแพทย์พบหมอแล้วก็แจ้งนะคะเพื่อว่าเนาะค่ะเนาะเราจะได้อ่ารักษาแล้วก็ป้องกันเพื่อว่านะคะไม่ให้แพร่กระจายไปหาคนอื่นนะคะเนาะเศรษฐกิจก็แห้งบ่ดีเด้เห็นว่ากระไดนะคะดูแลตัวเองป้องกันโรครับผิดชอบต่อสังคมนะคะมาจากพื้นที่ที่เสี่ยงภัยนะคะก็ให้รีบไปตรวจรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะอีสานอีสานของเฮากะโอ้ยเนาะเป็นตาได้ตนนอนเจฟ้ากะอยู่ขอนแก่นไล่มาบอกเมื่อคืนนี่ว่าอาจจะบ่ได้มาเด้อนะคะเพราะว่านะคะทางจังหวัดขอนแก่นพบผู้ติดเชื้อแล้วว่าจังสันบ่ได้มาเด้อส่งข่าวหาอีแม่ส่งข่าวหาเอื่อยนะคะไปเรียนนะคะไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ โอ้ยจะเสียจังใดนะคะเนาะช่วงนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่ทุกคนนะใดก็อย่าลืมกันเรากันนะคะก่อนจะออกจากบ้านก็ใส่แมสปิดหน้าหน้าข้างใส่หน้ากากปิดจมูกให้ดีๆก็แล้วกันนะคะเป็นห่วงนะสำหรับนะคะหลายๆคนนะคะเนาะเพื่อว่านะคะเพื่อตัวเราแล้วก็คนรอบข้างนะคะเจลล้างมือนะคะพกติดตัวไปด้วยนะคะร่างตลอดเวลากินข้าวกินอะไรก็ให้มี ช้อนกลางตักด้วยนะคะในโต๊ะกับข้าวหลายคนเพิ่นจะอาจจะว่าโอ้ยเป็นโรคที่รังเกียจนะคะแต่เฮาบอกว่านะคะมันเฮาต้องรักษาแต่ต้นเหตุนะคะก่อนที่มันจะไปปลายปลายเหตุนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก่อนที่ว่ามันยังได้เกิดเหตุนี่ให้รักษาให้ดูแลไว้ก่อนนะคะเพื่อคนที่รอบข้างแล้วก็คนที่เรารักนะคะทุกมื้อนี้อ่ะมันแบบว่า อากาศนี่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะบางครั้งนี้ก็สามเวลาเลยนะหนึ่งวันนี้มันจะมีสามเวลาบางครั้งนี่นะคะเนาะนะคะเออบางครั้งก็ได้นะคะในใดก็อ่ะเป็นห่วงนะคะทุกคู่ทุกคนเตรียมตัวกันให้พร้อมโอ้โหกลั่นค่ะกันแน่เตรียมตัวให้พร้อมได้จะเด้อสำหรับโควิดรอบสองนะคะนะอย่างเคร่งครัดนะจ๊ะอยู่ที่ไหนนะคะเพิ่นกะนะคะเนาะอ่านะคะอ่าระมัดระวังนะคะเข้าดาวมีอยู่บ่อยู่ไสในอันนี้นะคะ เข้าดาวแต่ละมองบางบางมองนี่ก็น่ายกเลิกนะคะบางมองนี่ก็ยกเลิกนะคะมาตรการนะคะในช่วงของปีใหม่เทศกาลปีใหม่เนี้ยเนื่องจากว่าโควิดมาระบาดอีกรอบนะคะเลื่อนจัดงานบางจังหวัดนี่ก็ได้นะคะเนาะงานปีใหม่งานเข้าดาวงานเอียงของหน่วยงานราชการนี่ไปก่อนนะแต่ว่าจังหวัดของเจฟ้านี่ก็ อ่าคืออย่างเช่นทางโรงพยาบาลนี่ก็คือเวลาไปเยี่ยมคนไข้บ่จำเป็นบ่ให้ไปเยี่ยมให้เฝ้าก็เฝ้าได้แค่หนึ่งคนนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลมุกดาหารนะคะโอ้ยอีหยังก็ยกเลิกงานแต่งงานน้องก็ยกเลิกค่ะว่าสิแต่งวันที่สามสิบเอ็ดนี่ก็ยกเลิกบ่ได้แต่งนะคะเนื่องจากว่าเป็นโรคมาแบบนี้แหละนะคะความป้องกันก็ต้องป้องกันไว้เพราะบางคนก็มาจากต่างจังหวัดแบบอันนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับนะคะหลายๆท่านนะคะเนาะที่แบบว่านะคะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะไปในจังหวัดที่ มีความเสี่ยงเนี่ยนะคะก็กลับมาแล้วก็นะคะให้ไปพบคุณหมอไปตรวจสุขภาพตัวเองดูก่อนนะคะดูแลตัวเองป้องกันโรครับผิดชอบต่อสังคมนะคะสำหรับผู้ที่นะคะมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะรีบไปตรวจรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะหากว่ามีอาการใดๆก็ได้นะคะเนาะฝากไว้ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าวันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเอามาเป็นกำลังใจขอส่งกำลังใจให้กับนะคะจังหวัดที่มีความเสี่ยงพื้นที่เสี่ยงจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ขอให้โรคโควิดหายจางจากประเทศไทยไปโดยไวๆไปเร็วๆไปมื้ออื่นนี่ก็ขอให้ไปไวๆนะคะเนาะเพื่อว่าเศรษฐกิจมันจะคล่องตัวการค้าการขายอะไรมันก็จะดีขึ้นนะคะเฮากับยาคือการการค้าการขายแม่นบ่คะเป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะสวัสดีค่ะ